ครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับเมื่อกี้ น้ำยาหมดเติมไม่เต็มระบบครับ เพราะว่าดูเกจเราได้แค่ร้อยปอนด์มันน่าจะอยู่ใกล้ๆร้อยห้าสิบปอนด์ อ่าแล้วก็กระแสไฟกินอยู่ที่สี่ กระแสไฟกินอยู่ที่สี่ สี่จุดนิด สเปคของมันอยู่ สี่จุดสี่จุดหก ก็ยังเติมได้อีกครับ อ่ะ เราทำการเติมเพิ่มเข้าไปอีกแล้วกัน ตอนนี้ผมไปเติมซื้อน้ำยาเพิ่มมันนะครับ ปล่อยน้ำยาเข้าไปเลย ไล่ลมก่อนนะครับ โอเค น้ำยาน้อยเติมมาแค่กิโล อ่าแล้วการการปล่อยน้ำยาไปเลยครับโอเคขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เข็มไม่กระดิกเลยฮะ คือน้ำยาในถังมันไม่พอ ปึ๊บเรามาดู สี่จุดหก โอ้โหได้แล้วครับ โอเคได้แล้วได้แล้ว แบบนี้ได้แล้ว โอเคเต็มระบบแล้วครับขึ้นมาร้อยเลย เกือบร้อยห้าสิบ โอเค อ่า โอเค น่าจะผ่านละถ้าเติมเยอะกว่านี้ไม่ได้ครับมันเกินสเปคของมัน เพราะว่า ค่าของไอ้ กระแสไฟมันอยู่ที่สเปคพอดีเลย มันอยู่ที่ประมาณสี่จุด สเปคตั้งค่าไว้อยู่ที่ สี่จุดหก แอมป์ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ประมาณที่ สี่จุดหก แอมป์พอดีเลย อ่า ผมคงไม่เติมเยอะไปกว่านี้แล้วครับเอาที่สเปคเรากำหนดไว้ เพราะว่าถ้าเติมเยอะก็เป็นอันตราย โอเคทำการปิดถังนะฮะ เรามาเช็คดูได้ประมาณร้อยสี่สิบนะครับร้อยสี่สิบปอนด์ ก็คอมละเอ ประมาณ หมื่นสอง บี ที ยู ก็อยู่ประมาณนี้ครับร้อยห้าสิบปอนด์ เราเติมไปร้อยเกือบร้อยห้าสิบปอนด์ก็โอเคครับ หรือจะลองปล่อยอีกหน่อยนะ กระแสแอมป์ยังพอได้นิดหน่อย ขึ้นไปอีก ร้อยห้าสิบแล้ว อ่ะร้อยห้าสิบแล้ว กระแสแอมป์โอเคครับเอาขนาดนี้แล้วครับ เกือบร้อยห้าสิบแล้ว ปิดแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เช็ค เช็ครอยรั่วกัน โอเคครับ